สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะแม่แม่ วันนี้นะคะ พาแม่แม่มาดูน้องช้างอาบน้ำเช่นเคยนะคะ โอ้เดี๋ยวพาไปดูน้ำมนต์ลงเล่นน้ำนะคะแม่แม่ โอ้โหดูควันนาดนะคะ ดูควันนาดนะคะแม่แม่ โอ้วันนี้น้ำมนต์ได้อาบน้ำวันนี้ วันนี้นะคะมี พระเจพังเจ๊บุญมี พี่โมแฮน้องน้ำมนต์นะคะ แล้วก็พลายบัวทอง น้องอุ๋งอิง แล้วก็พี่ภูผาแล้วก็แม่ส้มนะคะแม่แม่ เดี๋ยวน้ำมนต์มุดน้ำมนต์มุดจะไปหาพี่อุ๋งอิงแล้ว โอ้วันนี้พ่อควานเอาแปรงมาถูลูกสาวด้วยนะคะแม่แม่ โอ้น้ำมนต์ดูมีความสุขมากเลย มีความสุขมากๆเลยนะคะ พ่อถูด้วยอาบไปด้วยนะคะแม่แม่ โอ้ยายทำไมมีความสุขจังเลยยาย ดูพี่โมแฮแบบ พี่โมแฮเนี่ยกลัวแม่ส้มหายนะคะ ไม่มีโอกาสได้อยู่กับ แม่ส้มเลยน้ำมนต์ พี่โมแฮแบบ ใกล้ชิดไว้เลยนะคะแม่แม่
นุ่นนุ่นนุ่นเพื่อได้มันมาเขาจะไปหาเขาได้จะไปเขาไม่ทันมีอย่างนี้
โอ้นะคะ ใส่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 ยายบุญมาอยู่ใส่ <laughs> โอ้ ดูนะคะ ดูแปรงรุ่นใหม่ของพังเจ๊บุญมีเรานะคะ พังเจ๊บุญมีเราเนี่ยอาบน้ำแบบวัยรุ่นเลยนะคะ แม่แม่ วัยรุ่นยังชิดซ้ายนะคะ ดูแม่ส้มนะคะ ดูแม่ส้มอุ้ยอันนี้ลูกใคร นี่นะคะ ดูแม่ส้ม <laughs> แม่ส้มบอกว่า พี่โมแฮจะสิงแม่ส้มแล้วนะคะ แม่แม่ตอนนี้ แทบจะสิงร่างแล้วนะคะ <laughs> โมแฮแทบจะสิงร่างแม่ส้มแล้วไม่ให้โอกาสน้ำมนต์ได้เข้าใกล้แม่เลยนะคะ ห่วงแม่มากนะคะ พี่โมแฮ โอ้พังเจ๊บุญมาเอามาจ้าเอามาจ้า วันนี้พังเจ๊บุญมาก็มานะคะแม่แม่ นี่หนุ่มหล่อพลายบัวทอง รู้สึกว่าพี่บัวทองจะชอบรุ่นเดอะนะคะ ชอบดมยายชอบดมเจ๊บุญมา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วโอ้ วันนี้หนุ่มหล่อก็มานะคะ แม่แม่ อาพลายน้องโพทองค่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ครับผมน้องโพทองนะคะ นี่หนุ่มหล่อพลายบัวทองพลายบัวทองสวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อยหนุ่มหล่อเชือกนะคะ เอออย่างหล่อเลย พี่ภูผาก็มากับพี่ภูผานี่ พี่ภูผานี่ไม่มีเวลาได้จีบสาวหรอกค่ะ แม่แม่น้องคุมนะคะ น้องอุ๋งอิงคุมนะคะ นี่ก็ เป็น เจ๊บุญมาเจ๊บุญมานะคะ นี่เจ๊บุญมา นะคะ เราจะไปเยี่ยมแม่เพียวกันนะคะ แม่แม่ อ่ะ เดี๋ยวยายกับพ่อยายค่ะอุ้ยน้ำมนต์แม่ส้ม คือพี่โมแฮเนี่ยแทบจะสิงแล้วนะคะ แทบจะสิงแม่ส้มแล้วนะคะ ไม่มีโอกาส ให้ใครได้เข้าใกล้แม่ส้มได้เลยนะคะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้น้ำมนต์จะขึ้นเรือแล้วค่ะแม่แม่ น้ำมนต์จะขึ้นเรือแล้วนะคะ
ย่างไปสร้างย่างไปน้ำเออ
โอ้ โอ้ยาย โอ้ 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 ยายติดหนุ่มหล่อพลายบัวทองนะคะ แม่แม่โอ้ไปกันเลยค่ะ เราไปให้กำลังใจแม่เพียวออกมาจากโรงพยาบาลกันนะคะ โรงพยาบาลน่าจะเกือบเดือนได้นะคะ แม่แม่ อยู่ที่โรงพยาบาลยายไม่นอนสักคืนเลยนะคะ โอ้ยายทักทายกับเจ๊ ยายทักทายกับเจ๊นะคะ กับเจ๊บุญมีของเรานะคะแม่แม่ ดูนะคะ เด็ก
บ่ทายอาทิตย์หนึงเนาะ
ๆนะ
มีแต่กระดูกเลย
อ๋อ
น้ำไหลจาก
อ๋อ
ยาพิษเนาะ บ่ยาพิษให้ยาหลายปวด
<laughs> ยาหลายผล
90 เม็ดเนาะ กินลงเดียว
นี่นะคะ ช่วงนี้น่าจะไม่มีฝนนะคะแม่แม่ๆเพราะว่ามันปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ มาเยี่ยมยายกันนะคะ ไม่ได้เจอพี่เพื่อนๆน้องๆลูกๆ หลายวันแล้วนะคะ เกือบเดือนนะคะแม่แม่ๆนี่ค่ะ ตาก็ดีขึ้นนะคะ ตาดีขึ้นเยอะเลยค่ะ <laughs> ตายายดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แม่แม่ๆ
กล้วยหรือเปล่า
นี่นะคะ แม่แม่ๆก็บรรยากาศนะคะ โอ้น้ำมนต์ได้กินต้นกล้วย กล้วยมาจากโรงพยาบาล ของฝากจากโรงพยาบาล ของฝากจากโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลสุรินทร์ต้นกล้วยเยอะนะคะ แม่แม่ๆต้นกล้วยเยอะมากนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมพังแม่เพียวนะคะ ออกจากโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ ไปรักษาตาต้อกระจกมาประมาณเดือนได้นะคะ แม่แม่ๆประมาณเดือนได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ดูพี่ภูผา
สันไทยมาส่งแม่เพียวแล้ว สันไทยแม่เพียวสีแดงนี่แล้ว
อ๋อ
จะได้ไปช่วยแล้ว
วันนี้มาเยี่ยมกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การกลับบ้านของแม่เพียวกันนะคะ ดีใจดีใจนะคะแม่เพียวบอกว่าดีใจหลายๆ
บ่ได้ล้างตาเลยคนล้างตาก็บ่ว่างาน
สวัสดีครับคุณยาย
คุณน้ำมนต์นะคะ มีความสุขมากมากได้ออกมาบ้าน ออกนอกบ้านนี่มีความสุขหลาย ๆ นะคะแม่ๆดูบรรยากาศด้านหลังกันด้วยนะคะพี่โมแฮพี่โมแฮนี่จะสิงแม่ส้มแล้วนะคะแม่แม่พี่โมแฮเนี่ย จะสิงแม่ส้มแล้วนะคะอุ้ยอย่าบอกนะ นี่นะคะแม่แม่ๆดูน้องน้ำมนต์วันนี้ได้กินต้นกล้วยด้วยนะคะ น้ำมนต์น้ำมนต์
ไป เออ เนี่ย ไปยัง
เยี่ยม บอกว่าเปิดหน้าเฮ็ดคอนเทนต์นี่ มันหัวหน้านี่เฮ็ดภาคเฮ็ดคอนเทนต์ มันเหลือเอ็น เอ็น
หนูกินน้ำได้เลยนะ
ให้หนูกินน้ำนะจ้า หนู
เออ เหมือนว่าอร่อยมากเลยค่ะ โอ้ แสดงว่าพี่โมแฮนะคะ เปิดโอกาสให้ได้อยู่กับแม่บ้างนะคะ <laughs> โอ้ พี่โมแฮเปิดโอกาสให้อยู่กับแม่อยู่นะคะ ให้ได้คลอเคลียร์กับแม่อยู่นะคะ ยายผอมลงเยอะนะคะ เพราะว่าไปที่โรงพยาบาลไม่ได้นอนนะคะ แม่
กับ 3 วัน
ไปเดือนหนึ่งกับอีก 3 วันนะคะ ก็ถือว่านานอยู่เนาะ
นี่แหละที่นอนเต็มที่แล้ว แต่มันมีคน
เดี๋ยวน้ำมนต์นอน นั่งรอนอนรอ
บ่นอนอีกเลย แต่ว่าโรงสร้างเทปูนรับประกันได้ สร้างแต่ไม่ได้กี่ บ่มีนอนเนาะ
ขนาดไปเก็บมา วางไว้ว่าแต่เจียวเก็บแห้ง
ก็ฝากแม่ๆ เป็นกำลังใจให้ช่องพังน้ำมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ก็พาแม่ๆ มา เป็นพาแม่มาดูบรรยากาศนะคะ ที่หัวฝาย วันนี้น้องๆ ช้างก็มาร่วมยินดีการตอบรับจากแม่เพียวกลับบ้านนะคะ กลับมาอยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะคะแม่ๆ เอาละค่ะ อยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนุ่มหล่อนะคะ หนุ่มหล่ออีกเชือกนะคะ พลายทองคูณนะคะ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่ออีกเชือกนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่ดีน่านะคะ แม่ของน้องโพธิ์ทองนะคะ แม่ๆ ต่างคนดูต่างแบบได้ทักทายกัน ได้เจอกัน ก็จะมีความสุขนะคะ แม่ๆ ก็จะมีความสุขกันนะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่ๆ ที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ